ค่ะ วันนี้ค่ะมา ทำอะไรกันมา
เมื่อกี้ข้างในทำ
ลาซาด้า
ลาซาด้า
อะไรกันมาบ้าง
อ่า
ที่ไม่เห็น
อ๋อด้านในฮะด้านในก็มีการซ้อมครับของ
กิจกรรม
ครับผม
Lazada 11 11 Super Show ครับในวันนี้ครับที่จะเล่นตอน5โมงเย็น
5 โมงเย็น
ใช่ครับ
ครับผม
โชว์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็เมื่อกี้มีไปลองไป blocking กันมาก็
ใช่ครับ
ราบรื่นดีครับเดี๋ยวรอดูตอนเย็นครับผมก็ถ้าอยากดูว่าโชว์พวกเราเป็นไงก็ต้องเข้ามาดู Lazada 11 11 Super Show เยอะๆนะครับ
ครับผม
อืมปกติแล้วเราเป็นแบบขาช็อปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมได้
อันนี้น่าจะคนนี้น่าจะช็อปเยอะกว่าผม
เออเหรอ
มีฮะมีบ้างครับจริงๆก็มีแอบกดสินค้าบางประเภทไว้แล้ว
แอบกดทำไม
อย่าง 11 เดือน11นี่ก็ต้องค่อนข้างลดเยอะหมดไปเยอะ
ลดเยอะเออ
อุ้ย
ไหมคะ
ใช่ลดเยอะมากครับ
ลดเยอะ ที่สุดในปีเลยครับก็คือแคมเปญ 11 11 จะเป็นแคมเปญที่เขาขนมาลดเยอะสุดแล้ววันนี้วันเดียวด้วยครับผม
ใช่ครับ
11 11
ครับผม
ครับ
แฝกฝากแฟนๆหน่อยค่ะว่ายังมีเวลาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ฝาก
ครับผมโอ้ยเวลาเหลือเยอะเลยวันนี้จนถึง
ใช่
อีกตั้งหลายชั่วโมงถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีไลฟ์ของพวกเราตอน5โมงเย็นก็เข้ามาดูไลฟ์กันได้ช็อปตอนดูไลฟ์ก็ได้แล้วก็ดูไลฟ์เสร็จก็เข้าไปช็อปกันต่อได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
อ่าโอเค
อ่ะ
ค่ะครบรอบ 1 ปีไบวิน
ครบรอบ 1 ปีเนาะ
เมื่อวาน
อ๋อ
อืมใช่ฮะ
อะไรนะ 1ปี
ก็จริงๆก็
นับจากวันไหนนะ
ผ่าน
1 ปีที่เราออกงาน
วันที่สัปดาห์หนังสือไง
อ๋อโอเค ครับ
อืม
งานนิยายใช่ปะที่แฟนคลับเจอเราครั้งแรกที่งานที่เราไป
เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
งานนิยายด้วยกัน
เหมือนเป็นครบรอบ1ปีที่เราได้เจอกับแฟนๆ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม เร็วเหมือนกันนะ
ก็เร็วเร็วมากครับ
<laughs> ไม่ได้นับกันเลยครับ
เออ
อืม
อืม
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะอย่างเมื่อวานค่ะมีการแบบ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างอย่างเมื่อวานอะไรเงี้ย
ติดเทรนด์แฟนๆก็
ครับผม
เมื่อวานแฟนๆ
ครับ
ครบรอบฉลองให้เรา
แบบดันเทรน
จริงๆก็ขอบคุณครับรู้สึกขอบคุณที่แบบแฟนๆยังนึกถึงกันอยู่อะไรเงี้ย
ครับ แล้วก็ อยู่กันครบ1 ปี
ใช่ ครับ
ครับแล้วจริงๆมันก็เหมือนเราก็เหมือนครบรอบ1ปีกันหลายครั้งแล้วด้วยครับแบบว่ามี
อืม หลายอย่างเหมือนกัน
วันเปิดตัวเงี้ยก็มีเขาก็นับมาเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนเป็น anniversary ของพวกเรากับแฟนๆครับ
เออ
ครับ
เร็วไหมคะ moment ที่ออกงานด้วยกันวันนั้นกับวันนี้ที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เร็วมากเหมือนกัน
เร็วมากๆครับก็ตอนนั้นยังพูดไม่ค่อยเก่งเลย
ครับ ตอนเนี้ย
ยัง ก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิม
เออมันแบบมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวแบบไบร์ทวินอะไรอย่างนี้ไหมครับ
โหก็ต้องเปลี่ยน
อืมอืม
เยอะอยู่แล้วครับเพราะว่า1ปีที่ผ่านมาก็ทำงานแทบทุกวันได้ลองอะไรใหม่ๆก็เยอะได้เจออะไรใหม่ๆก็เยอะก็เรียนรู้ไปทุกวันครับก็พัฒนาขึ้นทุกวันครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อย่าง1 ปีที่ผ่านมาเราสองคนยังต้องปรับจูนอะไรกันไหมคะในการทำงานด้วยกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยกัน
จริงๆตอนนี้ก็อยู่ตัวนะฮะ
ก็อยู่ตัวครับด้วยกันค่อนข้างอยู่ตัวครับไม่ค่อย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะว่าไม่มีอะไรครับผม
อืม
เอออ่ะช่วงนี้เห็นสองคนแบบเข้าฟิตเนสมีการฟิตกล้าม
อืม ครับ
อ๋อครับก็
ด้วย
เตรียมตัว
งานที่กำลังจะต้องครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอดี เรื่องหน้าของพวกเราจะต้องสมชายกันหน่อย แต่ว่า <laughs> มีหุ่นที่มันค่อนข้างต้อง มีกล้ามเนื้อนิดนึงอะไรครับก็เลยช่วงนี้ก็จะเน้นเข้าฟิตเนสกันอยู่ทั้งคู่เลยครับ
อืม ครับ
เออต้องไปถึงเบอร์ไหนคะต้องแบบกล้ามปูเลย
เออได้เท่าไหนอะ
อืม
จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็แค่เอาที่มันพอดีกับเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ครับ เหมือนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กำหนดมาว่าแบบต้องประมาณไหน แต่เราก็อยากจะดูแลตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชั่นของเราที่มันแบบดูดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ต้องเพิ่มน้ำหนักด้วยไหมคะชั่งน้ำหนัก
เออ
ผมอ่ะต้องเพิ่มครับเพราะว่าตอนแรกผมผอมอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็พยายามเพิ่มให้ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ
อ่า ครับ ครับ
ยากไหมคะสำหรับเราในการเพิ่มน้ำหนัก
โอ้ยเรื่องเพิ่มไม่ยากเลยครับ <laughs> ไม่เพิ่มนี่ไม่ยากเลยครับ
หนักไหมคะในการแบบ train
เออ
week นึงอะไรเงี้ยเรา
ครับ
train กัน
จริงๆพี่เขา train มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ผมอ่ะ มีผมเพิ่มน้ำหนักช่วงก่อนไปเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงลงแล้วของผมแต่ว่าถ้าถามว่า train กี่วันก็ ทุกวันที่มันพอจะเล่นได้ครับเพราะว่าช่วงนี้ด้วยงานพวกเราก็เยอะแต่ว่าแบบถ้ามีช่วงไหนเวลาว่างแต่ละวันก็จะรีบเข้าไปเล่นฟิตเนสกันครับ
อืม
แสดงว่างานต่อไปจะเห็นโชว์กล้ามเยอะขึ้นเงี้ยหรอ
แต่ก็
อืม
เขาขู่มาว่ามี <laughs> เราก็เลยเล่นเราแต่ว่าจะ ขนาดไหนยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
แล้วเขินไหมคะ
มีต้องมีซิกแพคไหมหรือต้องยังไง
แท็ก
อันนี้ส่วนตัวอยากมีด้วยครับแบบว่าเพื่อตัวเองด้วยอะไร
โอ้
ตอนนี้เริ่มเห็นรูปเป็นร่างหรือยังคะ
เออเริ่มมีเขาโครง
ครับ
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือยังมากี่แพ็ค
ยัง ไป
อยู่ในช่วงไล่ไล่อะไรที่มันบังอยู่ครับ
เออ
มันยังบังอยู่
ก็คือไขมันนั่นเอง
ที่ไม่เชื่อ ที่ไม่เชื่อเขาด้วย
อยู่ในระดับพึงพอใจประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
เออ
ครับโอ้ยยังได้อีกเลยครับเรายังมีค่อนข้างมีเวลาอยู่ครับก็ยังมีเวลาเล่นอีกเยอะเลยครับ
อืม ครับ
ช่วงนี้ก็เลยจะได้เห็นแบบแขนกุดบ่อยหน่อยไหมโชว์กล้าม
ครับก็เล่นมาก็ขอนิดนึงเหมือนกัน
เออภาพออกไปแฟนๆหลายคนแบบอยากเปลี่ยนจะไม่เป็นแม่แล้วอะไร
<laughs> อ
อ๋อ
เงี้ยเห็นกล้าม
ื
ครับ
ม
ก็ F4 ก็น่าจะต้องใจแข็งกันประมาณนึงเลยครับ
แสดงว่ามีถอดเยอะเลย
แสดงว่าแบบ
อะไรนะ
แสดงว่ามีแบบถอดเยอะเลย
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันฮะต้องรอติดตาม
แต่ ครับผม
อย่างพี่ไบร์ทยังเคยเห็นเคยถอดบ้างแล้วอย่างพี่วินจะเขินไหมคะถ้าเกิดจะถอดแบบโชว์กล้ามเล็กๆในซีรีส์
เริ่มเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็โชว์เคยโชว์อยู่
ก็ <laughs> ก็เคยนะฮะใน
อ๋อเออ
เรื่องใช่แต่ว่าก็เขินแหละครับเพราะปกติก็ไม่ได้มาถอดโชว์คนดูคนนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม อื ม
อืม
จะเริ่มเปิดเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่คะ
อ่า
ตอนนี้ยังครับ ยังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปกันอยู่ครับแต่ว่าคิวน่าจะกำลังวางกันอยู่ครับ
บทเห็นอะไรอย่างงี้เห็นหรือยังคะ
มีบ้างครับแต่ยังไม่สมบูรณ์ครับ
ได้เจอเพื่อนร่วมเล่นยัง
โอ้เจอบ่อยเลยครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบเราเวิร์กช็อปด้วยกันใช้เวลาร่วมกันครับ
เจอครับ เวิร์กช็อป มาเจอกันใช่
วันนี้เดี๋ยวก็เจอครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอีก2คนก็จะมาร่วมงาน Lazada 11 11 Super Show เหมือนกัน
ใช่
ครับ ก็ถ้าอยากดูว่า F4 อยู่ด้วยกัน4คนจะออกมาเป็นยังไงก็วันนี้ก็ห้ามพลาดเลยครับ Lazada 11 11 Super Show
ครับ
อย่างความรู้สึกเป็นยังไงคะพอได้มาเล่นเป็นเหมือนแก๊งสเตอร์ผู้ชายแบบที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ดีครับ feel ดีมากครับผม
อันนี้จะไม่เหมือนแบบ
อ่าต้องปรับหรือว่าต้อง
สารวัตรชายนะอันนี้จะเป็นแมนๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ต้องยังไงบ้าง
จริงๆผมมาเปลี่ยนเยอะนะคือตอนแรกผมว่าอาจจะตัวเล็กๆตอนนี้ก็
อืม อืม
เล่นเหมือนว่าเป็นแบบว่า
อ่า กลับมาเป็น
ร่างแกร่งมากขึ้นแบบว่าแข็งแรงมาก
แข็งแกร่ง แข็งแรงมากขึ้น
<laughs> แข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ แล้วก็ด้วย เหมือนเนื้อเรื่องมันสนุกนะครับสนุกที่จะได้เป็นสี่คนเนี่ยก็เลยกับช่วงนี้
อืม
enjoy กับการทำงานมากครับ
ครับ
งานเยอะนะคะช่วงนี้
งานเยอะช่วงนี้
ทุกวัน
ครับ
อืม
ก็มันมีคอนเสิร์ตด้วยพวกเรามีแบบมีคอนเสิร์ตที่ต้องเล่นอีกหลายอันทั้งแบบ
อืม
Fantopia หรือว่า จะมีมะนิลาไลฟ์ของพวกเราแล้วก็ยังมี
ครับใช่อื่นๆอีก
บิ๊กเมลเทนอีกอะไรเงี้ยก็เลยงานมันทุกวันก็เพราะว่าจะต้องซ้อมโชว์พวกนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ไหวไหมคะ
ไหวครับสบายมากครับตอนนี้กำลัง enjoy กับการทำงานทุกวันอยู่ครับ
มันไม่หนักเกินไปสำหรับเราทั้งคู่ใช่ไหม
ยังครับถ้าหนักเกินไปเดี๋ยวจะน่าจะไม่ไหวแล้วครับแต่ตอนนี้ยังไหวอยู่
เออแต่เหมือนน้อง
น้องแบบ
ป่วย
ครับก็มีจริงๆป่วยไม่น่าจะเพราะว่าเจอฝนบ่อยมากกว่าช่วงนี้พอดีมีถ่ายงานกลางแจ้งด้วยแล้วก็ โชคร้ายฝนตกทุกวันเลยนะครับก็จะโดนฝนโดนแดดโดนฝนโดนแดดเลย มีหวัดนิดนึงครับ
ช่วงนี้ต้องอัดไหมคะวิตามินหาหมอดูแลตัวเอง
อัดมาช่วงใหญ่แล้วครับ <laughs> อัดมาช่วงหนึ่งแล้วเหมือนกันครับก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ครับ
โอเคไหม
โอเค